สวัสดีค่ะก็พบกับช่องไอริณอยู่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาเล่น เกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะแต่เราจะมาเล่น กินเอ่อ กินอะไรไม่รู้นะกินแบบจำลองกิน อะไรไม่รู้จำลอง แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกัน นี่ก็จะเป็นภาพนะคะใครอยากได้สดก็จะได้มงกุฎนะโอเคไปเริ่มกันเลย บอกเลยว่ามี อี พี สองนะคะ อุ้ยตัวอะไรนี่ ทุกคนคือมันใหญ่มากเลยอีตัวนี้นะ ตัวนี้มันตัวใหญ่มากเลยนะคอ ค่ะแล้วก็ตัวเริ่มใหญ่แล้วนะคะแต่เราก็เล็กกว่าตัวคนอื่นนะคะแล้วตัวคนอื่นมันวิ่งช้าเขาถึงวิ่งเร็วที่สุดนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ค่ะเราก็เช้าแล้วอ่ะทุกคน ค่ะเราก็ช้ามากเลย เราเราต้องดูกันนะว่าเราหมุนได้ไหม หัวกะโหลกยังไม่มีเลย เป็นไรนะก็คือ เราหิวมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะ คือ มันแบบอีซี่มากเลยนะ แต่ตอนนี้คือแบบ ไม่รู้เลยอะว่าเราตายเมื่อไหร่นะคะเราจะไม่กินตัวสีแดงนะแต่ตอนนี้เราไม่มีหน้าตาเลยสกินนะ อยากได้อะไรนะ อันนี้สิ หัวหัวกะโหลกคุณมีศูนย์นะคะ นี่เราไม่มีหัวกะโหลกเลยค่ะทุกคน เราจะไม่ไปฝั่งนู้นนะเพราะว่า เราหิวเราจะอยู่ฝั่งนี้น้ำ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  ค่าค่าทั้งหมดนั้นก็ จะเสีย Robux นะคะเป็นเสีย Robux ค่าทั้งหมดเป็น สามร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะอู้ คือเราเป็นสายไม่เติมนะคะแบบ บอยตัวนี้โดนกินแล้วเหรอ คนตัวที่ใหญ่ที่สุดโดนกินแล้วนะแต่เราจะไม่กินเขานะ เพราะว่าเราเป็นคนมีพระคุณนะคะ ตอนนี้นะคะเราต้องหนีมันก่อนเถอะ Alright ก็จะมีจุดได้ ตอนนี้นะคะเขาก็ เยอะกว่าเราแล้วนะตอนนี้ แค่แปดพันนะ ตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหมอันที่สองอะ เวลาใกล้แล้วนะคะทุกคนตัวนี้นะคะ สอง หนึ่งโอเคปลดล็อกได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราสามแล้วนะคะเขาสี่นะคะ อืม โอ้ตอนนี้เขาเราได้ที่เท่าไหร่เนี่ย คือค่ามากที่สุดโอ้โห บางทีเล่น เราไม่รู้เลยนะแต่เราว่านะอุ้ยมีคนเป็นอะไรน้องน้องน้องหนูแฮมสเตอร์อุ้ยเราจะมาฆ่าเรานะถ้าฆ่าเราตบเลยนะ จะมาฆ่าเรานะใช่ มาฆ่าเราเราตบเลยนะ ตามตูนมันนี่มัน อ้าวถูก ตอสมาอ๋อหมายว่าจะเปลี่ยนไปแล้วเหรออู้ ช่วยดูช่วยฉันดู มันจะมากินแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ตอนนี้ค่ะเรากลัวมากเลยค่ะตอนนี้ครับมันจะมาฆ่าเราแล้วค่ะ ทุกคนคะดูมันสิคะไอแมวนั่นน่ะ ยูตัวนี้ก็น่ากลัวมากเลย โทโค คือ ตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีอู้สรุปจะไปทางไหนเนี่ยทุกคนคือเราจะหยุดนะ ตอนนี้คือแบบมีคนหมดแล้วเฮ้ยเราได้หมดแล้วทุกคนทุกคนทุกคนเราได้หมดแล้ว ค่ะ อะไรอะ อืมอีกหนึ่ง ว้าวได้หมุนอีกหนึ่ง ตอนนี้อยากได้ ว้าวสิบขนาดเลยเหรอ โอ้ นี่คือ เราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนคือ ทุกคนมีอะไรเข้าเราไหม อีอีปากดีมิสแกนมิสแกนมิสแกน ปากดีมิสแกน ว้ายดีมิสแกนตอนนี้ยังอยากได้อะไรนะน่าใจเกเรมากเลยแต่สิบหกกะโหลกแต่เรายังไม่ได้หรอกทุกคน ได้แล้วทุกคนเขาเราได้หกกะโหลกแล้วถ้าเราได้สิบกะโหลกก็คือเราซื้อได้เลยนะน่าจะเกเรอ่ะไม่ใช่คนซื้อแต่เราอยากได้น่าจะเกเรมากกว่า อ๋อสมมติเป็นตาตี ตอนนี้เขาไม่มีใครมากินเราเลยค่ะเพราะว่าเราอยู่โดดเดี่ยวนะคะ คือหมุนก็หมุนไปนะของขวัญก็ต้องรออีกสองนาทีขึ้นไปนะคะ ออกไปอีเมียงเมา อย่าไปกดตัด ออกไป อืม คือวันนี้จะไม่ค่อยพูดนะคะเพราะว่า เราอะไม่สบายนะคะไม่สบาย อุ๊ยเราต้องไปช่วยคนเร็วเราต้องไปช่วยมันเร็วนะคะ แต่มันเยอะกว่าเราเราก็ต้องไปปกป้องคนนะคะ เราต้องไปตอนนี้เขาเรากำลังไปนะคะเราจะเสียสละให้คนอื่นกินเราไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราต้องไปช่วยอีตัวนั่นนะคะ อีตัวนี้มันจะรอกินเรากับทุกคน อีตัวนี้ก็เหมือนกันทุกคนครับ เราไม่ได้ไปกินเธอนะเราก็จะไปช่วยเธอเฉยๆมาเร็ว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  มาเร็วปากดีมิดแกรนมิดแกรนคือทุกคนมันรวมอยู่ตรงนี้นะคะคือดิฉันกลัวมากคือดิฉันโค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 แบบ อีวิ่งสตอง อีวิ่งสตองอีวิ่งสตองอีวิ่งสตอง แต่ตอนนี้เราต้องช่วยคนค่ะมาเร็วอะรอรอรอมาเร็วอะรอรอรอโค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  คนเราหมุนได้แล้วเดี๋ยวเราจะหมุนกันเลย เรื่องหัวกระโหลกสิบสองอุ้ยทุกคนเราซื้อด้วยใจเกเรได้แล้วเนาะ ซื้อเลยซื้ออุปกรณ์ อ๋อน่าใจเกเรไม่เห็นมาเลย อุปกรณ์อุปกรณ์สิอุปกรณ์ ทุกคนนะมันเป็นเราอ่ะ ก็ใส่แล้วไง อุปกรณ์แล้ว ไหนอ่ะน่ะไหนอ่ะอ๋อนี่ไงได้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าตอนเราทำแบบนี้มันก็เลยไม่เห็นหน้าแล้วก็ทุกคน มันก็เลยไม่เห็นหน้านะคะทุกคนอาฮีอาฮี เธอไปต่อเลยค่ะ เออเราก็จะได้ว้าว ทุกคนก็ได้แล้วนะ ว้าวแบบ ได้ที่เท่าไหร่เราได้ที่ เอ่อ ห้านะทุกคน ปากดีมิดเกนดูกันนะ ทุกคนค่ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาฆ่าตัวตายกันค่ะ มาเลยเจ้าหนูแฮมสเตอร์มาเลยมากินฉันสิ มาสิมาสิเอามาสิ เร็วมากิน อ๋อบ๊ายบายนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย